อือยากปรึกษาเรื่องระบบ ERP ค่ะ ตอนนี้ทางบริษัทมีปัญหาเกี่ยวกับระบบมากเลย
ยินดีครับ ไม่ทราบว่าทางคุณแนนต้องการให้ทางทีมงานให้คำปรึกษาในส่วนใดครับ
ตอนนี้ที่บริษัทมีระบบ ERP ใช้งานแล้วค่ะ ใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้ว แต่ดูเหมือนระบบจะไม่ตอบโจทย์เลยค่ะ พนักงานยังต้องทำงานหลายระบบหลายขั้นตอนเหมือนเดิม
ไม่ตอบโจทย์ในด้านไหนบ้างครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ระบบ ERP ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ไม่สามารถรองรับการทำงานในบางขั้นตอนและไม่ตรงกับที่คาดหวังไว้ เช่น 1. ใช้ระบบ ERP ได้ไม่ครบทุกฟังก์ชัน 2. ยกเลิกระบบการทำงานแบบเก่าไม่ได้ เพราะระบบ ERP ยังไม่รองรับทั้งหมด 3. การจัดเตรียมทำรายงานเสนอผู้บริหารยังไม่รวดเร็วตามที่คาดหวัง 4. ระบบ ERP ของเรายังไม่รองรับรูปแบบรายงานที่ต้องส่งทางกรมสรรพากร 5. ระบบ ERP ปัจจุบันยังไม่รองรับโซลูชันใหม่ๆที่ต้องการ เช่น e-tax e-withholding tax Barcode และเทคโนโลยีอื่นๆในอนาคต
ปัญหานี้แก้ไม่ยากครับคุณแนน Thai NS Solution สามารถช่วยได้นะครับ ทางเรามีประสบการณ์และวิธีการในการ Re-Implement ให้ประสบความสำเร็จมาได้หลายบริษัท รวมทั้งวิธีการทำงานและการประสานงาน ทั้งผู้บริหารระดับสูง และทีมงานให้โปรเจกต์สำเร็จไปพร้อมกันครับ ดังนั้นเราขอแนะนำขั้นตอนการทำงานที่สำคัญแบบนี้ครับ 1. รวบรวมความต้องการและสรุปปัญหาที่เจอในระบบปัจจุบัน 2. แสดงขั้นตอนการทำงานของระบบตั้งแต่เริ่มโครงการ เพื่อให้ลูกค้ามองเห็นภาพและเข้าใจระบบก่อนเริ่มพัฒนาโปรแกรม 3. เสนอโซลูชันและ project scope เฉพาะส่วนที่จำเป็นต้องเพิ่มเท่านั้น เพื่อให้การ Implement มีต้นทุนไม่สูงมาก
ฟังดูน่าสนใจนะคะ ถ้าอย่างนั้นนัดวันเข้าไปคุยกันที่ออฟฟิศเลยค่ะ